นี่ทุกคนรู้จักทรราชเบอร์หนึ่งของเกาหลีกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้วิวเล่าเรื่องของเขาให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก channel Point View ค่ะ เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีเนี่ยนะคะ ต้องเคยได้ยินชื่อของย็อนซันกุนบ้างแหละ เพราะว่าโอ้โหโผล่มาหลายเรื่องเหลือเกิน เนื่องจากคนคนนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นทรราชอันดับหนึ่งของเกาหลีเลย เป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายที่สุด เป็นกษัตริย์ที่ก่อเรื่องมากมาย และเป็น material อันดีมากๆกับการเอามาทำเป็นซีรีส์ เอามาทำเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ เอามาทำเป็นอะไรนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เวอร์ชั่นที่คนเอามาทำให้แบบเป็นตัวร้ายถึงขีดสุด มีตั้งแต่เวอร์ชั่นที่คนเอามาทำแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น คนจดบันทึกประวัติศาสตร์หลอกลวงพวกเราต่างหาก บางเวอร์ชันก็น่าร้ายร้ายร้ายเชียวบางเวอร์ชันก็ล้อหล่อหล่อหล่อเชียวนะคะคำถามคือย็อนซันกุนเนี่ยเป็นใครกันแน่ วีรกรรมในประวัติศาสตร์ของเขาเป็นยังไงก่อนที่จะโดนเอามาดัดแปลงจนกระทั่งกลายมาเป็นเวอร์ชันที่เราได้ดูดูกัน วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเขามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ไหนใครอยากไปเที่ยวกับวิวบ้าง Point View on Tour กลับมาแล้วค่ะวิวจะพาทุกคนไปตะลุยรัสเซียนะคะ ดินแดนสองทวีปที่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมที่ทั้งหรูทั้งใหญ่ทั้งอลังการ บอกเลยว่าดูยังไงก็ตาค้างค่ะ เพราะขนาดสถานีรถไฟใต้ดินยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยทุกคน และทริปนี้เนี่ยนะคะ เรามีสถานที่สุด exclusive ที่วิวติดต่อไปล่วงหน้าแล้ว จะพาทุกคนเข้าไปดูแบบไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเลยนะคะกลุ่มเราล้วนๆแปลว่าถ่ายรูปปังมาก นอกจากนี้นะคะทริปนี้เราเน้นกินหรูอยู่ดีค่ะ นอนโรงแรมระดับที่เอาไว้ใช้ต้อนรับผู้นำประเทศ เก็บมิชลินสตาร์แล้วก็มีร้านอาหารที่ดีที่สุดติดอันดับโลกหลายปีซ้อนด้วยนะคะ จะไปเที่ยวกันแบบจุกๆเลยค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้สนุกมีสาระและอร่อยมากๆ อยากไปรัสเซียฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกับวิวณสถานที่จริงสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอยท์วิวออนทัวร์ ดอท คอม ค่ะ รีบติดต่อมานะ ช้าหมดอดค่ะ ถ้าเราจะเล่าเรื่องความชั่วร้ายของย็อนซันกุนเนี่ยนะคะ เราเริ่มเล่าที่ยุคสมัยของเขาเลยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีที่มาที่ไปที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นนะนะ เราต้องไปเริ่มเล่าในยุคสมัยพ่อของเขาค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเมื่อประมาณ ห้าร้อย กว่าปีก่อนนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า สมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยของพระเจ้าซองจงแห่งราชวงศ์โชซ็อนค่ะ ทีเนี้ยความวุ่นวายมันก็เริ่มที่วังหลังนี่แหละ เมื่อในสมัยของพระเจ้าซองจงเนี่ยมเหสีองค์แรกของพระองค์เนี่ยนะคะ สวรรคตไปโดยที่ไม่ได้ทิ้งพระโอรสไม่ได้ทิ้งรัชทายาทไว้ให้เลย แน่นอนว่าปัญหาตลอดกาลของแบบกษัตริย์ประเทศใดๆก็คือการไม่มีรัชทายาทเนี่ยมันไม่ได้ ดังนั้นพระเจ้าซองจงก็ต้องรีบหาพระมเหสีใหม่ เพื่อที่ว่าจะได้เร่งผลิตพระโอรสขึ้นมานะ มองไปมองมาก็เจอพระสนมยุนอยู่อ่ะเป็นคนที่ก็น่าจะถูกตาต้องใจกันอยู่แล้วสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นพระเจ้าซองจงก็สถาปนาสนมยุนเนี่ยขึ้นมาเป็นพระมเหสีองค์ใหม่ และผ่านไปไม่นานนะคะ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยมเหสีองค์ใหม่ก็มีลูกชายให้จริงๆ ตั้งชื่อว่าอียุง หรือที่หลายๆคนจะรู้จักกันในนามองค์ชายยอนซัน หรือว่ายอนซันกุลนะนะ กุลแปลว่าองค์ชายนะคะ นี่แหละตัวเอกของเราวันนี้ ซึ่งก็จะชวนให้งงๆนิดนึงว่าเอ๊ะเราพูดว่าเขาเป็นกษัตริย์ของเกาหลีไม่ใช่หรอ ทำไมเราถึงพูดว่าเขาคือยอนซันกุล ย็อนซันกุน ทำไมเราเรียกเขาว่าเจ้าชาย เดี๋ยวเราจะได้คำตอบกันนะคะ ถ้าฟังไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็ดูเหมือนชีวิตที่จะ perfect ใช่ไหมมีพ่อเป็นพระราชา มีแม่เป็นมเหสี ตัวเองก็เกิดมาแล้วตำแหน่งรัชทายาทอยู่แค่เอื้อม แต่เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นค่ะ เพราะเขาว่ากันว่า ย้ำอีกครั้งว่าเขาว่ากันว่ามเหสียุนเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างมากคือเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวหึงหวงก็รุนแรงแล้วก็เป็นคนเคร่งกฎระเบียบมากเกินไปนะคะดังนั้นก็เลยขัดแย้งกับพระเจ้าซองจงแล้วก็พวกนางสนมอื่นๆในวังเนี่ยประจำเลยซึ่งบางคนก็บอกว่าที่ทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่ามเหสียุนเนี่ยเคร่งกฎไงแล้วพระเจ้าซองจงเนี่ยชอบแอบหนีไปหอนางโลมนอกวังนะคะมเหสียุนก็แบบไม่ได้ท่านจะหนีไปหอนางโลมไม่ได้ผู้หญิงในวังเยอะแยะเป็นกษัตริย์จะออกไปแบบนี้ได้ยังไงคือมีผู้หญิงเยอะฉันไม่ได้ว่าแต่การไปหอนางโลมมันผิดระเบียบก็เลยเถียงกันประจำเลยแต่ก็มีบางคนบอกว่าเออไอที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องระเบียบหรอกขี้หึงแหละเพราะว่าก็มีเคสที่วางยาพิษสนมคนอื่นบ้างอะไรบ้างเอาว่าภาพลักษณ์ของมเหสียุนเนี่ยคือมเหสีแบบหึงโหดอะทุกคนทีนี้เขาก็เถียงกันอะไรกันประจำแหละจนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันหนึ่งนะคะที่มเหสียุนกับพระเจ้าทรงจงทะเลาะกันอีกละทีนี้รอบนี้ดันไม่ได้ทะเลาะกันธรรมดาดันมีการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้นค่ะซึ่งอีท่าไหนไม่รู้มเหสียุนเนี่ยไปทำให้หน้าของพระเจ้าซอนจนเป็นแผลคงไปข่วนโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้คือไม่ได้โนโนไงเราดูหนังจีนหนังเกาหลีกันมาเยอะเราต้องรู้ว่าทุกคนจะชอบบอกว่าให้กษัตริย์ถนอมพระวรกายด้วยร่างกายมังกรร่างกายดุจทองจะมีใครมาทำอะไรไม่ได้นะคะเรื่องนี้เรื่องใหญ่กลายเป็น Talk of the วังหลังเลยแน่นอนว่าเรื่องนี้ไปถึงหูแม่ของพระเจ้าซองจงด้วยก็คือพระพันปีอินซูพระพันปีพอรู้ว่ามีเรื่องนี้ปุ๊บลุกขึ้นมาเลยบอกว่าไม่ได้พระเจ้าซองจงเก็บมเหสียุนไว้ไม่ได้อีกแล้วต้องปลดทิ้งเท่านั้นมาทำแบบนี้มันผิดกฎผิดระเบียบทำร้ายร่างกายไม่ได้แล้วก็ต้องสำเร็จโทษด้วยนะสุดท้ายเรื่องก็เลยเกิดในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มเหสียุนก็เลยโดนปลดออกจากตำแหน่งมเหสีนะคะตอนนั้นนะองค์ชายยอนซันเพิ่งสามขวบเองทุกคนแล้วผ่านไปแค่สามปีองค์ชายยอนซันเมื่ออายุหกขวบอะมเหสียุนก็ถูกสั่งประหารชีวิตซึ่งว่ากันว่าก็เป็นวิธีแบบพระราชทานยาพิษไปอะนะตรงนี้คนก็เมาส์กันให้แซ่บเลยว่าสรุปมเหสียุนเนี่ยเคยทำผิดจริงหรือเปล่าหรือว่าพระพันปีอินซูเนี่ยไม่ชอบมเหสียุนก็เลยวางแผนกำจัดลูกสะใภ้คนนี้ตั้งนานแล้วแล้วก็แบบไปส่งเสริมสนมคนอื่นอะไรคนอื่นมันเป็นการโจมตีกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ใดๆก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือมเหสียุนเนี่ยตุยไปนะคะองค์ชายยอนซันก็จำเป็นจะต้องเติบโตขึ้นมาในวังต่อโดยที่มีแม่เลี้ยงเนี่ยเข้ามาเลี้ยงก็เป็นเหมือนมเหสีองค์ใหม่ของพ่อชื่อว่ามเหสีจองฮยอนแล้วพระเจ้าซองจงเนี่ยก็สั่งห้ามเลยบอกว่าห้ามใครพูดถึงมเหสียุนอีกต่อไปถึงขนาดที่บางแหล่งเขาบอกเลยบอกว่าองค์ชายยอนซันเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ตัวเองเป็นใครคือเข้าใจว่าแม่เลี้ยงเป็นแม่ตัวเองอะเพราะว่าเด็กมากใดๆก็ตามไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้แต่เติบโตขึ้นมามันก็ไม่ได้อบอุ่นหรอกคือการอยู่กับแม่เลี้ยงมันก็ไม่เหมือนแม่ตัวเองไงเพราะแม่เลี้ยงก็ต้องไปมีลูกของตัวเองอีกนักประวัติศาสตร์เขาเลยสันนิษฐานกันว่าองค์ชายยอนซันเนี่ยน่าจะเติบโตมาแบบโดดเดี่ยวแล้วก็ขาดความรักจากพระมารดานะคะก็ส่งผลต่อแบบการกระทำความรู้สึกอะไรต่างๆของพระองค์ตอนโตนี่แหละใดๆก็ตามเนื่องจากพระองค์ก็เป็นลูกชายอะนะดังนั้นสุดท้ายตอน เจ็ดแปด ขวบก็ได้ขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทอยู่ดีและด้วยความที่เป็นองค์รัชทายาทก็ยิ่งถูกกดดันมากเข้าไปอีกต้องเรียนหนังสือเข้มๆต้องอะไรต้องโอ้โหความรับผิดชอบแบกเต็มบ่าดังนั้นพระองค์เนี่ยก็มีภาวะแบบอารมณ์ไม่มั่นคง แล้วก็ชอบโต้เถียงกับคนที่มาสอนหนังสือตัวเองประจำเรียนก็ไม่เรียนแข็งกร้าวรุนแรงบ้างอะไรบ้างคือเอาว่าเป็นเด็กที่รับมือยากคนนึงอะแต่ยังไงก็ตามนะคะไม่ว่าจะเติบโตมายังไงพออายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยพระเจ้าซองจงก็สวรรคตค่ะทำให้องค์ชายยอนซันเนี่ยต้องขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปก็คือขึ้นมาเป็นพระเจ้ายอนซันแห่งราชวงศ์โชซ็อนนะคะเขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยพระองค์ก็พยายามจะตั้งใจปกครองบ้านเมืองแหละพยายามจะเป็นกษัตริย์ที่ดีเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพแล้วยังไม่พอพระองค์ยังเก่งด้านแบบศิลปะอีกดังนั้นก็เป็นคนแบบเก่งด้านโคลงกลอนด้านอะไรก็เป็นสัญญาณที่ดีของรัชสมัยใหม่แล้วนะแต่ภายใต้ความสงบนั้นน่ะมันดันมีปัญหาในราชสำนักตั้งแต่แรกๆที่ขึ้นครองราชย์เลยนะคะเพราะว่าราชสำนักเนี่ยมีปัญหามาตั้งแต่สมัยพ่อละคือราชสำนักเนี่ยแตกแยกแล้วก็แบบขัดแย้งกันรุนแรงมากเนื่องจากสมัยพ่อสมัยพระเจ้าซองจงเนี่ยมีความพยายามจะปฏิรูปราชสำนักด้วยการเอาลัทธิขงจื้อเนี่ยเข้ามาดังนั้นพอเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาปุ๊บขุนนางในราชสำนักนี่ก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะคือฝ่ายที่เอาขงจื้อกับไม่เอาขงจื้อฝ่ายแรกนี่คือฝ่ายที่ไม่เอาขงจื้อเรียกว่ากลุ่มฮุนกูกลุ่มนี้จะเป็นพวกกลุ่มขุนนางเก่าเป็นขุนนางที่สืบทอดเชื้อสายกันมาอย่างยาวนานเป็นคนที่ช่วยก่อตั้งราชวงศ์เคยช่วยบรรพบุรุษของพระเจ้าฮยอนซันเนี่ยมาก่อนดังนั้นขุนนางกลุ่มนี้ก็จะแบบมีฐานอำนาจที่มั่นคงมีทรัพย์สินมีเงินทองเขาก็จะเน้นแบบอย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากเน้นรักษาสถานะอำนาจของตัวเองเป็นหลักกับอีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มซาริมกลุ่มนี้คือพวกกลุ่มบัณฑิตใหม่ก็จะเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตที่เชื่อในลัทธิขงจื้อซึ่งกลุ่มพวกนี้พระเจ้าซองจงคนพ่อนะไปดึงมาจากพวกตามชนบทเอามาคานอำนาจกับไอ้พวกกลุ่มเก่านี่แหละกลุ่มนี้ก็จะดำรงตำแหน่งอยู่ในหน่วยงานที่เรียกว่าซัมซาคือประมาณว่าสามกรมเป็นหน่วยที่คอยตรวจสอบแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์พวกขุนนางพวกกษัตริย์คอยถวายคำแนะนำต่างๆคอยศึกษาลัทธิขงจื้อแล้วก็เอามาพยายามปรับใช้กับเกาหลีนะคะแน่นอนว่าสองกลุ่มมีความเห็นไม่ตรงกันและกลุ่มซาริมเนี่ยดันเป็นเหมือนผู้ตรวจการดังนั้นก็ต้องไปตรวจสอบพวกฮุนกูพวกกลุ่มแรกนั่นแหละสองกลุ่มนี้เขาก็เลยขัดแย้งกันเสมอๆค่ะตอนแรกเนี่ยนะคะพระเจ้ายอนซันก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนหรอกก็ไม่ได้อะไรยังไงหรอกแต่ว่าความขัดแย้งนี่มันมาเริ่มขึ้นตอนที่ต้องจัดงานศพให้พ่อค่ะพระเจ้ายอนซันเนี่ยบอกว่าก็อยากจัดงานศพให้พ่อด้วยพิธีทางพุทธพวกฮุนกูก็บอกโอเคแต่พวกซาริมบอกไม่ได้จัดแบบพุทธไม่ได้พ่อเธอเขาเข้ากับพวกขงจื้อต้องจัดแบบขงจื้อสิพระเจ้ายอนซันก็แบบอ้าวอะไรพ่อฉันฉันจะจัดแบบนี้ก็เลยขัดแย้งกันไปหนึ่งกลุ่มจดชื่อจดชื่อเวลาพวกซาริมขัดใจฉันแต่ทีนี้จุดที่มันแตกหักเลยเนี่ยนะคะก็คือในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะมีคนนึงจากฝั่งฮุนกูเนี่ยเขาชื่อว่าอีกึกดนเขาไปรู้ว่ามีคนนึงจากฝั่งซาริมเนี่ยชื่อว่าคิมอิลซนไปเขียนว่าร้ายบรรพบุรุษของพระเจ้ายอนซันลงในบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ทีเนี้ยปกติเนี่ยไอ้บันทึกของราชวงศ์เนี่ยนะเขาห้ามอ่านกันคือตัวกษัตริย์เนี่ยต้องไม่อ่านเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบว่าอิสรภาพของคนบันทึกเขาจะได้บันทึกอะไรได้ที่แบบเชื่อว่าจะจริงที่สุดนะคะแต่ทีเนี้ยไอ้คนฝั่งฮุนกูเนี่ยมันไม่ชอบอีกฝั่งนึงใช่ปะมันก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้พระเจ้ายอนซันฟังพระเจ้ายอนซันก็เลยแหกกฎค่ะไปเอาบันทึกราชวงศ์มาดูซิเขียนอะไรถึงบรรพบุรุษฉันเนี่ยอ่าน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 มา ปรากฏจริงเขาไปเขียนวิพากษ์วิจารณ์การยึดอำนาจของพระเจ้าเซโจซึ่งเป็นแบบเหมือนบรรพบุรุษเขาอะบอกว่าเนี่ยไปชิงบัลลังก์มาจากหลานแท้ๆของตัวเองซึ่งเนื้อหาเนี่ยเหมือนเอามาจากงานเขียนของอาจารย์ของตัวเองทีนึงอ้างอิงอาจารย์มาปรากฏพระเจ้ายอนซันอ่านปุ๊บปรี๊ดเลยโอ้โหเธอเขียนถึงบรรพบุรุษฉันแบบนี้ได้ยังไงก็เลยสั่งลงโทษหนักเลยนะคะสั่งลงโทษคนนี้แล้วก็พรรคพวกด้วยทั้งประหารทั้งเนรเทศทั้งอะไรส่วนอาจารย์ที่ตายไปแล้วที่เป็นต้นเนื้อหาเนี่ยก็สั่งให้ไปขุดศพขึ้นมามาทำลายศพอีกคือเราไม่รู้ว่าคนตายไปเยอะแค่ไหนนะแต่เขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเหตุการณ์สังหารหมู่นักปราชญ์ครั้งที่หนึ่งหรือว่าเหตุการณ์สังหารหมู่นักปราชญ์ปีมูโอซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ฝั่งซาริมก็ร่อแร่ไปเลยนะเพราะว่าทำให้พระเจ้ายอนซันเนี่ยได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นเป็นการเปิดฉากการใช้อำนาจแบบเผด็จการในการเมืองของพระองค์เลยค่ะยังยังไม่พอผ่านไปหกปีปีหนึ่งพันห้าร้อยสี่ปรากฏว่ามีขุนนางคนหนึ่งชื่อว่าอิมซาฮงเนี่ยอยู่ๆก็ไปเอาชุดเปื้อนเลือดชุดหนึ่งเอามาให้พระเจ้ายอนซันดูแล้วก็บอกว่านี่นี่คือชุดเปื้อนเลือดของมเหสียุนท่านรู้ไหมมเหสียุนคือใครนี่แหละจังหวะเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่พระเจ้ายอนซันน่ะรู้ว่าแม่ของตัวเองไม่ใช่แม่ที่เลี้ยงมาแต่คือมเหสียุนที่ตายไปแบบโอ้ยไม่ได้รับความเป็นธรรมต่างหากดังนั้นพระองค์เนี่ยนะคะก็เลยสั่งให้รื้อคดีของมเหสียุนขึ้นมาใหม่มาสืบสวนสอบสวนใหม่แบบแม่ฉันทำอะไรไหนทำไมต้องลงโทษแม่ฉันด้วยแน่นอนว่าคนก็โดนลงโทษกระจุยกระจายพระสนมของพ่อสององค์ที่แบบเป็นคนร่วมมือกันว่าร้ายมเหสียุนก็ถูกฆ่าตายไปสองคนว่ากันว่าไม่ได้ประหารดีๆด้วยนะตีจนตายแล้วทำลายศพทิ้งนะคะบางแหล่งบอกถึงขั้นเอาศพไปหมักไปอะไรแบบให้เน่าเลยอะแล้วน้องต่างแม่ที่เป็นลูกของพระสนมที่โดนลงโทษไปก็โดนด้วยตัดภาพไปที่เหล่าขุนนางใครที่เห็นด้วยกับการประหารมเหสียุนก็โดนใครที่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่ห้ามก็โดนแล้วไม่ใช่แค่ตัวเองโดนนะครอบครัวครอบครัวโดนหมดนะคะแล้วพระองค์ก็สถาปนามเหสียุนแม่ตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นพระมเหสีเจฮอนแน่นอนว่าพระพันปีอินซูคนที่เป็นคนสั่งประหารมเหสียุนเนี่ยซึ่งตอนนี้ขึ้นเป็นพระหมื่นปีอินซูแล้วคือขึ้นไปอีกเวลหนึ่งแล้วเนี่ยนะก็ไม่ยอมก็แบบเอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้จะมาสถาปนาขึ้นไปไม่ได้ปรากฏพระเจ้ายอนซันทะเลาะกับพระหมื่นปีหนักเลยค่ะว่ากันว่าทะเลาะกันจนแบบผลักพระหมื่นปีเลยนะแล้วพระหมื่นปีคือไม่รู้ว่าล้มหัวฟาดหรือตกใจหรืออะไรก็คือตายตอนนั้นเลยบางที่ถึงขั้นบอกว่าไม่ใช่ผลักแล้วล้มลงไปตายนะแต่แบบสั่งตัดแขนตัดขาอะไรคือโหดมากอะซึ่งนักประวัติศาสตร์เขาจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการสังหารหมู่นักปราชญ์ครั้งที่สองหรือการสังหารหมู่นักปราชญ์ปีคับจาซึ่งเขาบอกว่ารอบนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้ราชวงศ์โชซ็อนเนี่ยเข้าสู่ยุคมืดแบบแท้จริงเลยเพราะว่าหลังแก้แค้นให้แม่สำเร็จเนี่ยนะเหมือนพระองค์แบบเลี้ยวเข้าสู่ด้านมืดแล้วอะ dark side เรียบร้อยนะคะเป็นอนาคินที่เข้าสู่ด้านมืดคือคราวนี้ไม่ว่าราชการอะไรแล้วแล้วใครไปแตะไปต้องอะไรนิดหน่อยก็คือประหารประหารประหารพระองค์เปลี่ยนวังให้กลายเป็นแบบสถานเริงรมย์ขนาดใหญ่เกณฑ์ผู้หญิงเข้ามาเยอะๆแล้วผู้หญิงนี่คือมาจากทั่วประเทศนะจะเป็นลูกชาวบ้านภรรยาขุนนางผู้หญิงมีสามีแล้วอะไรไม่รอดสักอย่างอายุแบบสิบสาม สิบสี่ก็ไม่รอดโดนเรียกตัวเข้าวังมาเป็นนางบำเรอหมดซึ่งระบบเกณฑ์ผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียกว่าฮึงชองเป็นระบบที่แบบผลาญเงินไปมหาศาลเลยนะคะถึงขนาดที่ยังมีสำนวนภาษาเกาหลีทุกวันนี้เลยที่เขาพูดว่าฮึงชองมังชองแปลว่าการใช้ชีวิตแบบแหลกเหลวฟุ่มเฟือยแล้วก็จะนำไปสู่ความพินาศนะคะแล้วถ้ามีใครมาห้ามนะก็ไม่ยอมอีกเพราะว่ามันมีขันทีผู้ใหญ่คนนึงอยู่มาสามรัชสมัยแล้วมาห้ามนะปรากฏพระองค์ก็คือเอาธนูยิงแล้วก็ตัดแขนตัดขาขันทีคนนั้นตุยไปเลยแล้วพอขุนนางพวกผู้ตรวจการแผ่นดินมาห้ามก็สั่งปิดสำนักตรวจการแผ่นดินแล้วก็ขึ้นป้ายคำคมเลยให้ขุนนางอ่านประมาณว่า ปากคือประตูที่นำพาหายนะ ลิ้นคือดาบที่ตัดหัว ร่างกายจะเป็นสุขตราบเท่าที่ปากยังปิด แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบจารึกในประวัติศาสตร์เลยคือวันหนึ่งที่แบบอยากจะล่าสัตว์ก็ไปทำลายบ้านชาวบ้านแบบ สองหมื่น คน เพื่อที่จะปิดป่าแล้วล่าสัตว์ ประชาชนก็ไม่มีที่อยู่อาศัยและยังไม่พอในเมื่อฟุ่มเฟือยใช่ไหมใช้ตังค์เยอะก็ไปรีดภาษีประชาชนเอามาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพิ่มอีกแถมพระองค์เนี่ยนะยังไปปิดวัดปิดสำนักการศึกษา เพราะว่าที่เหล่านี้มันเป็นที่ที่คนไปอยู่กันแล้วแบบเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไงก็สั่งปิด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 แล้วก็เปลี่ยนเป็นสถานเริงรมย์ให้หมดว่ากันว่าวัดนี่แหละกลายเป็นสถานเริงรมย์กันเพียบเลยนะคะและอย่างช่วงนึงเนี่ยมีคนเขียนวิจารณ์พระองค์ด้วยอักษรทันกึลหรืออักษรเกาหลีเนี่ยนะพระองค์ก็บอกว่าแบนเลิกใช้อักษรทันกึลกลับไปใช้อักษรจีนแต่แบบแบนไปแป๊บเดียวก็รู้ว่าอ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรมันเกี่ยวกับเรื่องการวิจารณ์มากกว่าก็เลยอะยกเลิกการแบนกลับมาใช้อักษรทันกึลกันได้แล้วก็มีบางคนก็จดถึงขั้นว่าไปข่มขืนอาสะใภ้ตัวเองจนถึงขั้นที่อาสะใภ้ตัวเองแบบ bye bye โลกไปเพราะรับไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่เขารักกันมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเอาว่าแต่ละพฤติกรรมเนี่ยก็คือสุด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 ในทุกทางนะคะจนถึงขั้นที่มันมีจารึกในประวัติศาสตร์เลยว่าแบบเขาสอนต่อๆกันว่าอย่าเอาแบบยอนซันอย่าเอาแบบยอนซันคืออันนี้คือตัวอย่างที่เลวร้ายที่สุดและทั้งหมดที่พระองค์ทำเนี่ยมันก็ทำให้ความชอบธรรมในการเป็นกษัตริย์ของพระองค์เนี่ยน้อยลงน้อยลงจนต้องบอกว่าไม่เหลือเลยอะสุดท้ายนะคะความอดทนของขุนนางก็ถึงขีดสุดแล้วก็มองกันว่าไม่ได้แล้วฉันต้องจัดการกับสิ่งนี้เขาก็เลยวางแผนโค่นล้มราชบัลลังก์กันแบบลับๆและแล้วในที่สุดในปี หนึ่งพันห้าร้อยหก เนี่ยพวกเหล่าขุนนางที่ต้องการจะล้มราชวงศ์ก็เข้าไปในวังนะคะเคลื่อนตัวเข้าไปซึ่งเขาบอกว่าเข้าไปง่ายมากเพราะว่าคนในวังก็ไม่มีใครอยากช่วยแล้วไงทุกคนก็เปิดทางแบบเชิญเลยจ้ะเชิญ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 เข้าไปถึงก็ไปจับตัวคนสนิทของพระเจ้ายอนซันไว้ยึดตราแผ่นดินมาแล้วพอควบคุมสถานการณ์ได้ปุ๊บก็ไปเข้าเฝ้าพระพันปีซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของพระเจ้ายอนซันนี่แหละบอกว่าให้ปลดพระเจ้ายอนซันออกจากบัลลังก์ซะแล้วก็ให้ตั้งองค์ชายองค์ใหม่ชื่อว่าองค์ชายจินซองเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์แทนชื่อว่าพระเจ้าจุงจงดังนั้นนักประวัติศาสตร์เกาหลีเขาก็จะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการรัฐประหารพระเจ้าจุนจงคือประมาณว่าเปลี่ยนบัลลังก์ให้พระเจ้าจุนจงขึ้นมาแทนนะคะส่วนตัวพระเจ้ายอนซันเองเนี่ยก็มีคนปลุกขึ้นมาเพื่อรับรู้ว่าเธอไม่ใช่กษัตริย์อีกต่อไปแล้วเธอจะไม่ใช่พระเจ้ายอนซันและเธอจะต้องกลับไปเป็นตำแหน่งเดิมก็คือเป็นยอนซันกุลกลับไปเป็นเจ้าชายและเนี่ยก็คือชื่อที่ในประวัติศาสตร์เขาจะเรียกยอนซันกุลยอนซันกุลมาจนถึงทุกวันนี้คือเขาไม่ได้นับแล้วว่าเป็นกษัตริย์อะคือประมาณว่าเป็นการลบชื่อพระองค์ออกจากกษัตริย์อย่างเป็นทางการเลยในประวัติศาสตร์บันทึกไว้ก็จะไม่ได้บันทึกว่าเป็นกษัตริย์และถือว่าเป็นแค่เจ้าชายไม่ใช่อดีตกษัตริย์แล้วบรรดาแบบลูกๆของพระองค์เลยก็ต้องถูกถอดยศออกหมดเลยนะคะเพื่อป้องกันว่าไม่ให้ในอนาคตเนี่ยมันสับสนเนี่ยว่าเฮ้ยสายนี้ก็เป็นสายกษัตริย์สายนี้ก็สายกษัตริย์สรุปใครควรจะอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์คือเขาเหมือนเขาลบสายนี้ทิ้งไปเลยบอกว่าพวกเธอไม่ใช่ตั้งแต่ต้นไม่ต้องมาอ้างสิทธิ์แล้วสุดท้ายเนี่ยยอนซันกุลเนี่ยนะคะก็ถูกเนรเทศไปที่เกาะฮังควาซึ่งเป็นเกาะที่เขาเอาไว้ขังนักโทษทางการเมืองปรากฏว่าแค่หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นนะคะยอนซันกุลก็เสียชีวิตจากไปในวัยแค่แบบส สามสิบ เพราะเขาบอกว่าป่วยอะนะก็เป็นการปิดฉากช่วงสมัยที่เป็นยุคมืดมากๆของประวัติศาสตร์เกาหลีนะคะอย่างไรก็ตามนะคะถึงเราจะฟังว่ายอนซันกุนเนี่ยดูเป็นกษัตริย์ที่เลวร้ายขนาดไหนแต่ถ้าเราไปดูในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราอาจจะเห็นช่องโหว่อะไรบางอย่างที่มันเอ๊ะๆและมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยชอบแต่งซีรีส์ชอบแต่งนิยายในยุคนี้นี่แหละเพราะว่าเรื่องของการบันทึกประวัติศาสตร์ยุคนี้มันแอบซับซ้อนพอสมควรอย่างที่เราบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยนะราชวงศ์เขาต้องมีการจดบันทึกประวัติศาสตร์ใช่ไหมคือเขาก็ต้องมีความแบบเอ้ยฉันอยากจะบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้แล้วก็จะมีกฎอะไรของเขาว่าห้ามเจ้าตัวเนี่ยไปอ่านเพื่อที่ว่าจะได้บันทึกได้แม่นยำที่สุดซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีบันทึกที่เรียกว่าพงศาวดารฉบับทางการก็จะบันทึกเรื่องราวในแต่ละยุคแต่ละสมัยของราชวงศ์โชซ็อนใช่ไหมคะแต่ในสมัยของย็อนซันกุนเนี่ยวิธีบันทึกมันไม่เหมือนค่ะคือเรื่องราวของเขาเนื่องจากเขาเป็นกษัตริย์ที่ถูกถอดนะก็เลยไม่ได้ไปอยู่ในบันทึกของราชวงศ์นั้นแต่จะไปอยู่ในรูปแบบของบันทึกประจำวันซึ่งมันไม่ใช่บันทึกแบบเป็นทางการไงและที่สำคัญไอ้เจ้าบันทึกเนี้ยคนเขียนคือพวกขุนนางที่เป็นคนก่อรัฐประหารล้มล้างย็อนซันกุนค่ะดังนั้นนักประวัติศาสตร์เขาก็เอ๊ะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้สูงมากเลยนะที่คนพวกนี้เขาต้องเขียนให้ย็อนซันกุนดูเลวร้ายที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้ชอบธรรมไงที่เขาไปถอดย็อนซันกุนออกคือจะเลวร้ายจริงไหมไม่รู้อาจจะเลวร้ายนิดหน่อยแต่ก็ต้องเขียนให้แบบเลวร้ายที่สุดมันจะได้ดูว่าฉันไม่ได้เป็นกบฏฉันไม่ได้เป็นคนรัฐประหารนะโทษแต่ฉันเป็นคนปราบตัวร้ายปราบทรราชแห่งราชวงศ์โชซ็อนดังนั้นพวกฉันที่เป็นคนเขียนเนี่ยก็เป็นผู้กอบกู้ราชสำนักต่างหากส่วนเรื่องตัวย็อนซันกุนเองเนี่ยนะคะหลายๆคนเขาก็พยายามจะวิเคราะห์ค่ะบอกว่าอาจจะไม่ใช่คนโหดร้ายโดยพื้นฐานนะแต่ว่ามีปัญหาเราไม่รู้ว่าความโหดร้ายของพระองค์เนี่ยมาจากไหนเพราะว่าบันทึกก็ได้แค่บันทึกไงเราไม่สามารถไปตรวจสุขภาพพระองค์ได้นึกออกไหมแต่คนเขาก็พยายามคิดว่าหรือจริงๆแล้วย็อนซันกุนเนี่ยป่วยเป็นโรคแบบด้านจิตเภทอย่างรุนแรงเช่นพฤติกรรมของพระองค์เนี่ยก็ดูเข้าข่ายแบบ พี ที เอส ดี Post Trauma Stress Disorder อาจจะเป็นปมจากการเห็นแม่ตายแบบตั้งแต่เด็กผสมกับภาวะโรคไบโพล่าแล้วก็ผสมกับการหวาดระแวงแบบอย่างรุนแรงก็ได้นะเพราะเขาบอกว่ามีข้อสันนิษฐานว่าย็อนซันกุนเนี่ยนะต้องสงสัยว่าเป็นภาวะอารมณ์ดีผิดปกติซึ่งเป็นภาวะที่แบบมีอาการตื่นเต้นแบบรุนแรงหลงผิดแล้วก็ทำอะไรบางอย่างเนี่ยมากเกินไปเช่นตอนที่แบบว่าฟุ้งเฟ้อตอนที่ happy ก็ดูแบบอุ้ยเอาเลยใช้เงินนู่นนี่นั่นหรือเวลาลงโทษก็ดูลงโทษเกินกว่าเหตุบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นไปได้นะที่อาจจะเป็นพันธุกรรมด้วยก็ได้เพราะว่ามีบันทึกว่าแม่ก็รุนแรงฉุนเฉียวเหมือนกันไงบางคนก็บอกอาจจะไม่ใช่นะอาจจะเกิดจากมเหสียุนแม่ของย็อนซันกุนนี่แหละตอนที่ท้องเนี่ยอาจจะเครียดมากแล้วก็กดดันมากเพราะว่าการเมืองวังหลังก็ไม่ได้ธรรมดานะดังนั้นก็เลยอาจจะทำให้ทารกเนี่ยออกมาแล้วผิดปกตินี่ยังไม่นับว่าบางคนบอกว่านึกสภาพองค์ชายที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางแบบวังที่ไม่ได้มีแม่คอยปกป้องด้วยแล้วมีแต่การเมืองวังหลังอะไรก็ไม่รู้ไว้ใจใครก็ไม่ได้เลยโตขึ้นมาจะแตกสลายสุขภาพจิตภาวะทางจิตพินาศขนาดนั้นก็ไม่แปลกดังนั้นสุดท้ายแล้วนะคะเอาจริงๆก็คือเราไม่รู้ค่ะว่าสรุปย็อนซันกุนเนี่ยเป็นคนยังไงเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่สามารถไปตรวจสุขภาพจิตย็อนซันกุนได้และสองเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบันทึกถึงย็อนซันกุนเนี่ยบันทึกจริงหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นความสนุกหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่มันก็เกิดจากการเขียนประวัติศาสตร์แหละแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะทำให้เรารู้จักกับย็อนซันกุนได้ดีขึ้นแล้วค่ะก็น่าจะพอทำให้เราไปเข้าใจพวกซีรงซีรีส์อะไรทั้งหลายกันได้นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่แหละทุกคนความสนุกของประวัติศาสตร์นะคะ คือประวัติศาสตร์อ่ะมันก็เป็นเรื่องที่มนุษย์เขียนขึ้นไง คือเราอาจจะไม่ได้สามารถตัดสินได้ว่าประวัติศาสตร์คือแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือสมัยเราเด็กๆอ่ะคนอื่นเป็นไหมไม่รู้แต่วิวอ่ะตอนเด็กๆจะรู้สึกว่าเออก็มันเขียนอยู่มันก็ต้องเป็น fact เป็นนู่นเป็นนี่ แล้วเราก็จะตัดสินคนในประวัติศาสตร์ว่าเขาเป็นขาวเขาเป็นดำคนนี้ตัวร้ายคนนี้ตัวดี แต่พอโตขึ้นมาแล้วพอลองแบบว่าพยายามอ่านลึกขึ้นพยายามหาข้อมูลมากขึ้น มันก็จะเจอเคสแบบนี้เต็มไปหมด อะไรที่มันรู้สึกว่าขาวมันก็อาจจะเทา อะไรที่มันรู้สึกว่าดำมันก็เทาเหมือนกัน แต่นี่แหละค่ะก็คือมนุษย์นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วประวัติศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่บันทึก fact แต่มันคืองานเขียนของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ก็มีอคติของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอคติที่ชอบผิดปกติ หรือว่าเกลียดผิดปกตินะคะ เราในฐานะคนที่ไปตามอ่านทีหลังก็นั่นแหละอย่าเพิ่งไปตัดสินเร็วๆ ก็ต้องไปพยายามมองรอบๆแล้วค่ะ และส่วนตัววิวนี่แหละคือจุดที่วิวสนุกกับประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ